เพิ่นเอาต้นไม้มาจากกรุงเทพ มาปลูกกันดินทรุดเด้อค่ะเด้อ
เป็นต้นไม้ที่เอามาจากสวน เอามาให้ฟรีๆนะครับผม ก็ให้ เป็นมีหญ้าด้วยมีต้น เขาเรียกว่าต้นอะไรนะต้นนี้
เดี๋ยวเอียงคางดิ
แต่ว่าสวยครับโอ้โห พอเรียงไปเสร็จ
ต้นอะไรคะต้นอะไร
ต้นไทรต้นไทร
ต้นไทร
ต้นไทรเกาหลีครับผม
ไทรเกาหลี
ไทรเกาหลี
ไทรเกาหลีเหรอ
จากร้าน
เกาหลีเกาหลี
ไทรเกาหลีจากร้านไร่ญาติเตือนใจ
ผู้ชายแข็งแรงขนรถ เจ้ป่ะ เจ้ค่ะ เจ้ขนเลย
ไปงูนี่ว่ะ
เดี๋ยวเอามาทางนี้ก่อน
ต้นเดียวพอแล้ว เดี๋ยวเป็นลมนะ
นับกระเป๋าเอาไปตรงหัวก่อนให้ถึงสะพานก่อน ไปหัวสะพานก่อน
ไปลากก้าไม่ออก
เพราะว่าตรงนี้สร้างปูเดี๋ยวได้รื้อได้ถอนอีก ถ้าเหลือแล้วค่อยเอามาลง
เนี่ยผมไม่พอแล้ว เพราะว่ามันถ้ามันต้นสูงขึ้นอ่ะ มันจะใหญ่ขึ้น
เดี๋ยวดูสัก50 เซนอ่ะ
ที่บ้านผมมาต้น ท่วมหัวเลย
เขาเป็นจะต้นกันเด้อ
เมื่อยหรอบอกพี่มาหน้า คือส่งหอบแผล
หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
นี่คือการ ออกกำลังกายแต่เช้า แข็งแรงอากาศดีๆนะครับเราสูดอากาศเข้าไปลึกๆนะฮะเพราะว่าอากาศบริสุทธิ์ ได้ออกซิเจนเยอะฮะ อ้าวเดี๋ยวพ่นคน ยักษ์เนี่ย อ้าวเดี๋ยวผมใหม่ต่อด้วย
หมุนหมุนหมุน
แรกก็แรงดีเริ่มเร็ว ท้ายเริ่มช้าลง
จิ้ว
ต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแรงจะหมด ต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแรงหมดลงเรื่อยๆเรื่อยๆรู้สึกว่าจะต้นใหญ่ขึ้นใช่ไหม แต่มันก็เท่าเดิมนะพี่นะ
เอาละครับเดี๋ยวต้นเดียวสุดท้ายครับใครครับใคร
เฮียสวยเลยเร็ว
ใครฮะโอ้ ตบมือให้หน่อยครับ
นี่ต้นไม้
ตบมือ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 ครับต้นสุดท้ายครับนี่ฮะ
ป๊าดโธ่ ย่างส่ำนี้ก็เมื่อย เฮ็ดเวียกจั่งใดสิเฮ็ดได้
นานๆออกกำลังกายทีหาหมองหลังไม่เป็นแบบ
โอ้
แรปโย่ อันนี้ขอเป็นแรปโย่หนึ่งวัน
ตูมตามเก่งเว้ย หุ่นลดแล้ว หุ่นลดแล้ว <laughs> เซหน้าเซหลังแล้วอะนะ <laughs> เอาตูมตามเซแล้ว ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะ